นะในช่วงที่โรคระบาดก็ตื่นขึ้นมาตระหนักรู้และตัดไฟแต่ต้นลมคือการคัดแยกขยะ การคัดแยกขยะ วกไปวนมาก็ลงที่ขยะนั่นแหละ ทำไมล่ะ ตัดไฟแต่ต้นลม โยมเคยได้ยินเนาะตัดไฟแต่ต้นลม ตอนเนี้ยถ้าไปวิ่งเก็บขยะไปวิ่งกองอากาศไปวิ่งทำโน้นวิ่งทำนี้ก็เหมือนขี่ช้างตับจับตั๊กแตน แต่ถ้าเราจัดการขยะที่ต้นตอ ตัดไฟแต่ต้นลมขยะในบ้านเนี่ยทุกอย่างแยก ถ้ามีโรงงาน ถ้าควันมันจะออกนะ เครื่องกรองควันมันมีอยู่เครื่องกรองควันเนี่ยของไทยก็ 30,000 กว่าบาทของนอกก็100,000 บาทกรองเอาควัน กรองได้2อย่างเอาควันมาทำอะไร เอามาทำเป็นพลังงานเรียกว่า gasifier เอาควันเนี่ยมาจุดเป็นไฟได้เลยดูดควันจากปล่องโรงงานเนี่ยมาจุดเป็นไฟ เครื่องนี้ สามารถ ใช้พลังงานได้ไม่ต้องปล่อยควัน และควันจากท่อไอเสียล่ะ ก็ตอนนี้รถมีท่อไอเสียมันไม่ได้ตั้งใจก็ตัดท่อทิ้งและให้ควันออกใต้ท้องรถเกิดอะไรขึ้นควันมากผิดปกติ เพราะฉะนั้นใครที่ไปตัดท่อไอเสียออกเนี่ยตัดตัวแคทออกอะรีบใส่คืนซะ ถ้าไม่ใส่คืนคุณเองนั่นแหละจะเป็นมะเร็งปอดเป็นคนแรกและไม่ใช่มะเร็งชาติเดียวจะเป็นมะเร็งอีกหลายชาติไม่ใช่แช่งนะเป็นความจริงเพราะควันเนี่ยมันอยู่ที่ไหนอยู่ที่รถเขานั่นแหละแล้วใครสูบก่อนก็เขานั่นแหละ คนที่ก็ไปตัดตัวแคทตัวท่อไอเสียตัวนั้นเนี่ยตัวกรองไอเสียออกบางคนไปตัดเพื่อให้เร่งรถมันแรงขึ้นเพื่อรถมันจะได้เสียงดังขึ้นวิ่งเร็วขึ้นแต่ที่ไหนได้ควันน่ะ ควันพิษมันออกเต็มหมดเพราะไม่มีตัวกรองเพราะฉะนั้นไส้กรองนั้นนะรีบเปลี่ยนซะไม่เปลี่ยนก็รีบจัดการให้มันดีซะนะตรงไหนมีควันก็รีบจัดการตัดไฟในต้นลมขยะก็คัดแยกที่บ้านตัดไฟในต้นลมถ้าเราไม่จัดการอย่างนี้เทวดาก็ไม่ชอบเพราะอะไรเทวดาชอบสะอาดเราทำความสกปรกเทวดาก็หมั่นไส้ นะเมื่อเทวดาหมั่นไส้ก็ทำให้เกิดภัยแล้งขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นก็คือสาเหตุของภัยแล้งก็มี5ประการด้วยกันแต่วันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะ